ดูนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้สองดอกค่ะ โอ้ยตรงนี้สามดอกค่ะ ป๊าด ตรงนี้หนึ่งดอกค่ะดอกเล็กดอกหนึ่งค่ะ ป๊าดได้ดอกหนึ่งค่ะได้ดอกหนึ่งได้ดอกหนึ่ง ป๊าด แล้วก็นู่นดอกหนึ่งค่ะ นี่ดอกหนึ่งค่ะดอกนี้เก็บเลยอุ้ยกระทาก ดอกนี้เก็บเลยค่ะ ข้างบนนั้นสองดอกสามดอกเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยขึ้นมา อีกรอบข้างบน จะให้ดูแจ็คพอตนะคะ ป๊าดที่ คุณดูแจ็คพอตตรงนี้นะคะ คุณดูนะคะ คุณดูแจ็คพอตนะคะ นี่เธอแบ่งให้ฉันมั่ง ตรงนี้สองดอกค่ะ ตรงนี้ดอกหนึ่งตรงนั้นสองดอกตรงนี้ดอกหนึ่ง ตรงนั้นด้วยป๊าดตรงนี้10 กว่าดอกจ้า